สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าลาดเมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์นะ และวิดีโอนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งกับอ่าบ่อนท่องเที่ยว ที่ว่าอยู่แขวงเวียงจันทน์นี่สิมีหยังแหน่ หวังว่าทุกคนสิ enjoy ไปนำกันเนาะ
มื้อนี้เราเดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ในเวลาเจ็ดโมงเช้า ซึ่งเราได้นัดกับจุพวกอ้ายอ้ายที่จะเดินทางมาท่าลาดในมื้อนี้
เปิดทางใหม่เลย
นี่จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ก่อนเราจะเดินทางไปหน้าเขื่อน ข้อยและจุอ้ายอ้ายทุกคนเลยแวะเก็บภาพมาฝาก ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปหน้าเขื่อน ได้แวะเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อ่า จุอ้ายอ้ายเพิ่นนำหน้าเราไปก่อนแล้วตอนนี้ นี่ก็คือท่าเรือ
อ่างมันวะ โอ้เขื่อนนะ เขื่อนก็อยู่พุ่นแล้วออกนี่ไปแล้วก็แม่นแล้วนี่ อยู่ลุ่มนี่นะเขื่อน ประตูเขื่อนมันนี่ แต่ว่าเขาปล่อยน้ำออกทางพุ้นอันน่ะถ้าแม่นออกทางนี้ไปแล้วก็แม่น
ท่าลาดเป็นอีกสถานที่หนึ่งท่องเที่ยวของลาว ซึ่งหลายหลายคนมักจะเอิ้นว่าทะเลลาวนั่นเอง
มาบ่อนนี้ เป็นบ่อนจุดชมวิว บ่อนเขาเจ้ามาให้อาหารปลาทุกคน อืม ปาดปลาโคตรหลายเลย เป็นปลาตะเพียนปลาปาก
손이 힘들어 그냥 한 번에 쭉 긁어버리네 그냥. 야, 터프 터프 터프.
บอนให้อาหารปลา บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่ว่าเขาให้อาหารปลานะทุกคนเนาะ แต่ก็เป็นจุดชมวิวที่ว่าดีเลย มองเห็นทิวทัศน์ทางหลังแบบสุดยอด ตอนนี้มาแวะกินข้าวเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ย เราเดินทางมาแต่นครหลวงนี่ก็ประมาณแปดโมงครึ่งละก็เริ่มหิวข้าวนะขอแวะเติมพลังก่อนเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ
ต้มปลาต้มปลา
เอาเอาเอาบรรยากาศ
ปลาน้ำงื่ม
ป่าน้ำงื่มกับ
ก้อยก้อย
วิวงามๆก้อยปลาแบบบ้านเฮาเนาะแบบลาวๆบ้านเฮาปลาเคิ่งแม่นบ่
ก้อยปลาก้อยปลาก้อยปลาหนัง อันนี้ต้มต้มแกงหัว อันนี้ตำถั่ว อันนี้แม่นา
ไข่ทอดไข่จืดเนาะ
อ่าอันนี้มันผักธรรมชาติเลยปลูกไว้หลังบ้าน
อืมอันนั้นแกง
เบิ่งผู้ตักเนี่ยทรงหิว
กับบรรยากาศเนาะทุกคนที่แบบหาไสบ่ได้แล้วหาไสบ่ได้แล้วนอกจากประเทศลาวนี่
แหมลืมพายเบียร์
เอาลงมือลงมือเลย
อืม
ติบเขาพูดแล้วกลับเลยโหลดก้อยปลาเคิ่งทุกคน
หอมเลยข้าวไหม้ด้วยนะข้าวไหม้ปลามัน
อืม
อืมก็สิกินเย็นๆมาซะ
ผักกระโดน
มันสิหุบเย็น
ปลูกเองหลังบ้านแม่นบ่
ๆอืม
เย็นไว้ต้องแกงเนาะ
อืม
เฮ้ยจะดูแล้วน้ำแกงเย็นไว้
อ่าครับผม ฟังเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาสัก
มา เอ้ยหกแกงฮ้อน
อื้อหือ
ตาแกงตาแกงตาแกง
สดแกงมันทอดเนาะมั้ง
อืม
ขับรถมาไม่เมื่อย
คนของธรรมชาติ
ธรรมชาติแท้ๆเลยเบิ่งแต่เบิ่ง
ไม่เอาตัวนอน
ธรรมชาติแท้ๆถือว่าปลอดสารพิษเลย
ลองไข่จืนก่อน ลองจืนไข่ ข้าวเหนียวเรา
อุ้ย
พันเลยเหรอ มา อื้อหือ ข้าวไหม้เลยขาวๆ โอ้ครับครับครับ
ปลานิลนี่แซ่บเด้อ ปลานิลนี่กินกับก้อยกินกับตำแซ่บ
ยอดผักกระโดดอ่อนๆ
แต่ก็ยังบ่ยอมเอาพี่ แต่ยังบ่ยอมอยู่ยังเอานี่ นี่แซ่บนี่ขมๆมี
อืมบีบีพิง
อืม
ดีปลาคอ อันนี้มันดีปลาคอ
ใบบีปลาคอนเหรอ
อืม ผมนะขมๆหวาน
อืม ใบบีปลาคอขมๆหวานๆบ่เชื่อลองมันก่อน
ๆขมหวาน แค่ไหน
อืม ขมหวานออกฝาดๆหน่อยหนึ่ง อืมแซ่บ อืม บีปลาคอ อืม
อืม เผ็ดบักเผ็ดบักเผ็ด คนละหน่วย
โอ้ยอมเลย ตำบักทั่ว
บ่ บ่กินเผ็ดบ่มีแห้งย่างนะ
มักใบบีปลาคอ
เอ้า
อ่ะจำหุ่งอีก
อืม
อืม
ก็จะบ่มีตำแตงเนาะ
นี้แต่ว่าได้สั่ง
ขมหวานฝาด อืม ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
มีรสชาติก็สิมัก เบิ่งสีนี่มันก็สิแซ่บ
หอมปลาแดกดิ
อยากไปปันเกินนั้น
อืมตำบักหุ่งได้ทุกคน
รสชาติ
มา
โอ้
อืม
มัน
กับผักกระถิน
ไปได้อยู่แต่ว่าไปพุ่น ไปแหละ ไปมันพุ่นอย่างเนาะ
อยากบอกว่ามา อ่าท่าลาดมาเขื่อนน้ำงื่มเนี่ยต้องลองเมนูเนี่ย
ทานทานทาน
ห่านห่านยังก่อน
อ่าทานทานเนี่ย
เนื้อเรียบเรียบขึ้นในน้ำหลัง <laughs> อ๋อเมนูนี่โคตรดีเลย มันได้รสชาติของ ความหวานของปลา เนื้อนุ่ม มันนุ่ม ห่านยังก่อน
ทานบุญทง
ห่านบุญธง
สามแยกที่ไปหน้าเคลื่อน
สามอย่างที่ไปนาเขื่อนนะ มันในรสชาติของเนื้อปลาหวานนุ่ม อืม คักว่ะ
เป็นลักษณะคือแบบหอมแก้มนะ เป็นหอมแก้มหอมแก้ม
หอมอันนั้นแป้งทอดแต่ก็นุ่มของความมีความนุ่มของปลาหวานมันนะ อืม ครับ อืม
จะฟังเขาตื่นตัว
อืมแล้วเป็นเจ้าของ
อีกจากสองกล้องอะไรตัวหมดแล้ว
โอ้มัก
สองกล้องนับกันก็ได้ อันนี้เป็นตำรวจ
อืม ดีดี ผักแห้ง
ปลานั้นก้อยปลาบ่แซ่บหรอก
เมื่อไรกิน
เมนูก้อยปลา ใบบีปลาคอ มากระทินเนาะ อุดมสมบูรณ์ที่เรากินกับ ก้อยไปเมื่อกี้เนี่ย อ่าบ่ต้องซื้อเลย เจ้าของหานมีให้ข้างหานเลยล่ะ สามสิกิน
หมดแล้วน่ะ
สีลูกเสื้อมาฮะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิจบกันเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อ ออกเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์เนาะสำหรับใครอยากมากิน ข้าวอยากมานั่งซิวก็มานี่ที่ห้างนี่ได้เด้อ ก็ ทางมาก็สิประมาณนี้แหละ บุญทงเนาะซื้อหาน สามแยก แยกนี่ก็สิไปเขื่อน ไป กลับเวียงก่อนมาเนี่ย